มีขยับครับนะ อยู่แล้วหนมโหนดV1 V1 โอ้โห สายสวย พันกิ่งไม้ครับนะ โอ้ สายสวยสายสวย หลุดแล้วหลุดแล้ว ไซโลไซโล
นี่คือดูได้ไงอ่ะ
ไม่ไซโล
โอ้ใครรู้
อู้อู้
จับกี่ตัวแล้ว
ตัวเดียวเนี่ย
หมันหมันหมัน
มันไซโลไซโล อึ๊บ
โอ้
เอ้ย
อ๋อได้คลิปสวยๆแล้ว ได้คลิปสวยๆแล้ว
นี่ โหอมมิดเลย
นี่กัดอะไรเนี่ย
กบยาง
กบยางไง
นี่ไซส์อมมิดเลยหนมโหนด
โอ้
นี่ฝากผลงานด้วยกับหมายล่องสวนนะครับ
<laughs>